สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า เราก็จะเลือกเวทีนะครับผมเวทีของเรานั่นจะเป็นเวที เอาเอาวันนี้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ เจอกันแบบ มวย มวยแบบว่ามวย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผมว่าไม่มีศอกนะ แต่มวยไทยมันจะมีศอกแต่มันก็อาจจะไม่เกี่ยวนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ น่าจะมีศอกผมก็ไม่รู้นะ มวยเหมือนมวยสากลนะฮะ เขาเลือดลดเหลือแปดสิบแล้วนะหมัดฮุกผมแรงมากลดไปสิบเลย อือหือนี่ไงนี่ไง นี่ไง ใหญ่ โอ้โหตัวนี้ร่วงเลยฮะเรา ผมร่วงนะผมร่วงนี่ไงบาทาลูกพักบาทาลูกพัก แม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทย ถีบนี่ แล้ว นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงหมัดเขวี้ยงควายตึมหัว แล้วก็นี่โอ้โหตวัดตวัดตวัดเขาเรียกว่าตวัดขึ้น การตวัดครับการตวัดเตะก้านคอ เตะก้านคอก้านคอ ตุ้ม บอกเลยก้านคอเน้นๆครับก้านคอเน้นๆบอกเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ก้านคอเน้นๆแล้วปัก ปัก ปักฟาดทุบไปทุบ ทุบทุบทุบ ชก ชกมาแล้ว ต่อยชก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 นี่ไง ถีบไปโอ้ยอย่างนี้ตัดลำตัวโอ้โหแต่โดนต่อย จะเตะตัดลำตัวสักหน่อย นี่ไง อืม นี่ไง อุ้ย ตัดลำตัวตัดลำตัวตัดไม่โดน อ่ะอ่านะโอเคครับถีบตัดลำตัวถีบตัดลำตัว ถีบตัดนี่ไง ถีบโอ้โหเมื่อกี้ลูกเข่าเลยนะน่ะ แต่ว่าต้องถีบครับถีบตัดลำตัวนะ ตัดลำตัวครับนี่จระเข้ฟาดหางฟับ นี่ครับจนโอ้ย ตบโอ้โหจังหวะนี้ตัดลำตัวไปเต็มๆครับ บาทาลูกพักบาทาลูกพักลูกปักโอ้โหเรียบร้อยครับก้านคอเน้นๆเมื่อกี้ก้านคอเน้นๆครับโอ้โหหลังคอเลยฮะ ลูกนี้หลับหรือเปล่ายังไม่หลับ บาทาลูกพัก เตะเตะโอ้โห มอนยันหลักไปทีหนึ่ง เตะไปเตะเตะแล้วปั๊บโอ้โหก้านคอเน้นๆครับ นี่ไงบาทาลูกพัก ก้านคอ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 โอ้ย ก้านคอทั้งนั้นครับ แต่ละลูกก้านคอทั้งนั้นโอ้โหก้านคอเน้นๆก้านคอเน้นๆก้านคอจังๆก้านคอเน้นๆก้านคอเน้นๆก้านคอเน้นๆ ก้านคอเน้นๆก้านคอเน้นๆก้านคอเน้นๆ ขอก้านคอเน้นๆนี่นี่ไงก้านคอเน้นๆไงเออเจอคอดิ แล้วถีบมอนยันหลักก้านคอเน้นๆโอ้โหลูกนี้ หลับเลยฮะโดนก้านคอเยอะเกิน คอพลิกเลย เส้นยึดเลยฮะแล้วลูกนี้ก้านคอเน้นๆโอ้โหหลังคอเลยฮะ ลูกนี้แรงมากอือหือ นี่อือหือ มอนยันหลัก นี่ไงมอนยันหลักถีบเข้า กระกระเจียวนี่ครับผม นี่ไงโอ้โหเดี๋ยวนี้ต่อยมั่วต่อยซั่วเลยครับผม อ่ะนะโอ้โหลูกนี้ครับ ล้มทั้งยืน นี่โอ้โหเจ้านี้ ตับโอ้โหเจ้านี้ก้านคอเน้นๆครับ เมื่อกี้โอ้โหอันนี้มันเกมนะแต่ในชีวิตจริงคิดว่าหลับแน่นอน เข้าโรงพยาบาลสิบเดือนน่ะอือ จังหวะนั้นคือแบบว่าคอเอ็นคอเอ็ก คอแบบไม่รู้อ่ะคอมันแบบ คอแบบคอแทบหักอะ บาทาลูกพักโอ้โหจังหวะนี้โดนเตะน่องขาโอ้โหโดนเตะน่องเตะน่องโดนตัดลำตัวด้วย โดนตัดลำตัวโดนตัดลำตัวดูนี่อ่ะตัดลำตัวตัดคืน ตัวคืนตัดลำตัวคืน ขาไปหมดเลยผม จริงๆเนี่ยผมเตะคอเนี่ยมันต้องแบบมันต้องแบบว่า มันต้องแบบมันต้องคอกระจายแล้วนะ แต่นี่คือแบบทนมาก ไม่รู้ทนได้ยังไงนะครับโอ้โหคอ ก้านขนาดนี้ คือแบบว่าอ่อนมากนะคอ คอก็ไม่ได้แข็งนะแต่ว่าโอ้โห ก็คอคนแต่มันไม่ได้แข็งแต่ว่ามันแบบ สุดยอดนะ วิ่งติกระดิ่งเลย ก้านคอเน้นๆก็ปักเข้าก้านเลย โอ้โหสุดยอด Heavyweight บอกได้ซิกแพคเต็มๆนะครับผมเรานี่ได้ซิกแพคเต็มๆครับ อาจจะมีน้อยนะ ใส่ผมจะมี head guard อยู่ head guard เนี่ย ผมว่ามี head guard อยู่นะแต่ผมไม่รู้ไปทำมันเป็นไง แต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจเรื่อง head guard หรอก สนใจแค่ นี้ก็พอนะครับผม มา ครับผมไป ลุยกัน นี่ไง บาทาทุกพักโอ้โห ไอ้ตรงมอนยันหลัก นี่ มอนยันหลักไป นี่ไงก้านคอ โอ้ยจอยนี้ติขาล้มเลยฮะ ขาเราล้มเลย อืม อู้ลูกนี้ โจยมาแล้วลูกนี้กาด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 ดันใส่กาดดันใส่กาดดันใส่ เดินมวยโอ้โหอันนี้เดินมาก่อน แล้วต่อยสู้ต่อยสู้โอ้โหตวัดขาจังหวะนี้ขาเพกเลยฮะ ตับโอ้โหลูกนี้มือไปแล้ว เมื่อกี้คือแบบมือแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอ่ะ อืมลูกหัวเลยครับลูกนี้ เอาปั๊บ ปั๊บโอ้โห กลางคอที่แข้งเนี่ยฮะแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะ โอ้โห นี่ครับมาแล้วเตะโอ้ต่อยไป มือกระจุยมือแทบกระจุยฮะ นี่โอ้โหเตะผ่านหัวมาลูกเมื่อกี้ ครับซับซับมา ทีบอกไปโอ้โหลูกนี้ครับ ยังถึกนะฮะ ศัตรูเรายังถึกถึกมาก โอ้โหลูกนี้ครับศัตรูโอ้โหจังหวะนี้ครับใช้จังหวะโต้ฮะใช้จังหวะโต้เขาใช้จังหวะโต้ นะในจังหวะนี้นะเขาทุบนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โหโดนดีโดนดีโดนดีโอ้โห ตรงนี้แล้ว ตืบซ้ำด้วย ตืบซ้ำด้วยเป็นไง โอ้แล้วลูกนี้เตะอัดโอ้เตะกระจิบโอ้โหลูกนี้ดีนะยังมีกระจับแล้วโอ้โหลูกนี้เตะอัดโอ้โหเตะอัดอกเลย หายใจออกแล้วนั่น แล้วลูกนี้ตับเข้าหัวเข้าหัว เข้าหัวเข้าหัวไหมเข้าหัวเข้าหัวแล้วลูกนี้ตับตับโอ้โห ลูกนี้ครับ ชกได้ดีมาก อย่าบอกนะเตะออกไป นี่จนคิดฟันหางถีบไปโอ้โหซอยหัวผมเต็มๆครับแต่ลูกนี้ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมผมยังไม่ยอม ลูกนี้ล้มโอ้โหเจ็บเลยฮะลูกนี้ แล้วไอ้โอ้โหลูกนี้โดนต่อยท้อง โอ้โห นี่ไงโดนงัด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 ครับผม โอ้ ศัตรูโดนงัดนะ ศัตรูผมโดนงัดนี่ไงโดนงัดไปดิ งัดไปดิงัดไป แล้วทุบเหรอมาเหรอ ตีเลยถีบเลยลูกนี้โอ้โหแล้วยังไงโจมตีจระเข้ฟาดหางผมเต็มๆฮะ อืม น็อกเลยอันนี้น็อกเลยนะ เดี๋ยวตับโอ้โหอยู่นี้ทับโอ้โหเขาออกเต็มๆแต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้เต็มขนาดนั้นครับ มันแค่โดนนะมันแค่เฉียดเมื่อกี้มันเฉียดออกแบบว่าทึกไปเลยนะ แต่สุดยอดมากครับผมต่อยได้ดีมาก แล้วลูกนี้อ้าวมาอย่างนี้ก็โดนบาทาลูกพัก นี่ไง นี่โอ้โหจังหวะนี้ต่อยแบบกระจุยกระจายอ่ะ แล้วลูกนี้มาแล้วเปิดมา เปิดก็ต้องใส่เปิดใส่มา เปิดใส่มาเปิดใส่ เปิดแล้วใส่เปิดแล้วใส่เลยโอ้โหเราโดนต่อยขาครับลูกนี้ อืม คือโดนหมดนะครับผมโดนหมดนะอย่างนี้ โอ้โหจังหวะนี้โดนต่อยหัวครับ ศัตรูศัตรูผมโดนต่อยหัวนะ นี่ไงตบหัวไปทีนึง นี่ไง โอ้โหโดนต่อยนะแล้วโดนทุบหลัง โดนต่อยโดนต่อยโดนต่อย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 โดนต่อยแล้วโดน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 นี่ไงฟาดหัวไป แล้วเตะโอ้โห นี่นะปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บโอ้โหตรงนี้ขาผมไปแล้วนี่ไง อืมน่อง ตับอืมเต็มเต็มตั้มเรียบร้อยฮะ น็อก นะ น็อกทันตาเห็นเลย เรียกได้ว่าน็อกทันตาเห็นนะ น็อกทันตาเห็น การก่อนโอเคครับแล้วให้เขาโจมตีก่อนนะ แล้วซับซับนี่โอ้โหหัวขาดตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มก็หัวขาดแล้ว ชอบชอบปั๊บ ชอบ ชอบปั๊บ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  ต้องเตะไปเตะไปดิ อยากเจอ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 ครับ อยากเจอครับอยากเจอแบบว่าสมน้ำสมเนื้อ อยากเจอแบบว่าสมน้ำสมเนื้อหน่อยอะครับ โหแบบว่าอยากเจอแบบโอ้โหรุ่นเฮฟวี่เวทนะฮะ อยากเจอแบบแข็งแข็งอะครับอยากเจอแบบแข็งแข็งอะอยากเจอแบบว่าต่อยแบบ ต่อยแล้วแบบว่า ไม่ล้มอะต่อยแล้วแบบไม่ล้มอะอยากเจอแบบต่อยแล้วไม่ล้มอะอืม ผมไม่ล้มง่ายๆหรอกโอ้โหมาดิ มาเด้มาเด้มาเด้ลูกลูกนี่ทีบเด้มาดิกินกาเด้ ทีบเด้ทีบเด้ทีบเด้เอ้ย เอ้ยแล้วลูกนี้ซับ ซับโอ้ยด็อกเตอร์สเตนหรือเปล่าเนี่ยด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละทำไมผมเป็นอย่างนี้โอ้โห โอ้ยเตะเข้าหลังเต็มๆเลยนะ ทุกดอกเตะเข้าหลัง ก็ทำได้แค่สามคะแนน โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฮะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เอาดิ โดนไม่ได้โดนดิโดนดิ ดิลูกนี้มาแล้วกัดไปลูกนี้กัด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 ต่อย อืมยังไง อันนี้ยังไม่กล้าตอบโต้ยังไม่กล้าตอบโต้ยังไม่กล้าตอบโต้ อยากเจอสมน้ำสมเนื้ออยากเจอสมน้ำสมเนื้ออยากเจอสมน้ำสมเนื้อ เจอสมน้ำสมเนื้ออยากเจอสมน้ำสมเนื้อ กระเด็นไปแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ เอามาทำไม นี่ไงแฮปปี้เพจเหรอ ได้ข่าวว่าต่อยแฮปปี้เพจเหรอ เออเออเออนี่นะต่อยเหรอ ฮะต่อยเหรอสู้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 เหรอโอ้โหลูกนี้โดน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 นะเราก็ต้องเตะก่อน โอ้ ลูกนี้ก็หนักเลยนะ เขามาหนักเขามาเหนือเขามาเหนือ เขามาเหนือ ลูกนี้เขามาเหนือช่วงนี้เขามาเหนือ โอ้ โปลีซอลดรอที่เดซันนังโอ้โหลูกนี้หัวหลุดไปแล้ว ตัดลำตัวเตะไม่ได้ โอ้ย โดนเตะลำตัวครับ ผมผมโดนเตะลำตัวนะโอ้โหจังหวะนี้โดนโดนโดนหน้าอกครับโดนหน้าอกโอ้โหต่อยมั่วเลยลูกนี้เมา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 โดนหน้าแล้วเมาเลยฮะ เมื่อกี้โดนหน้าแล้วเมาเลย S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  อันนั้นนะครับผมไปเตะไปเตะไปไปเตะ ชิดในเหรอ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  โอ้โหลูกนี้มาแล้วโอ้โห ยกออกไปทีนึง นี่ไงนี่ไงแล้วเตะเตะ เตะ แล้วทืบอืมแล้วต่อยต่อย ต่อยอันนั้นนะอันนั้นนะลูกนี้ต่อยโอ้โหลูกนี้ต่อยไปต่อยไป ต่อยไป ตบหัว ตบหัวบาทาลุกพัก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 แล้วตับอืม เอาผมลงยากนะผมลงยากนะบอกเลย นี่ไงโอ้โหลูกนี้มาแล้ว อืม โอ้โห เออน่ะ มีการหลอก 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 อัปเปิลคัตไปทีหนึ่ง อัปเปิลคัตเหรอ อ่า อัปเปิลคัต ล้อเลียนเหรอ ล้อเลียนเหรอ แล้วต่อยเออมา ด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์หรือไง โอ้โห ตัด เดียวกับไอตัวฟ้าๆนั่นเลย ตัวผมฟ้าๆเลยครับผมคล้ายๆเลย เออเตะออกไปเลย เตะออกไปเลย เตะไปดิโอ้โหจังหวะนี้โดนสวนจังหวะนี้โดนสวน โดนสวนจังหวะนี้โดนสวนโอ้โหจังหวะนี้กระเด็นเลย หน้าซุปตะแกรงเลยฮะ ตะแกรงนี่เอาไปทำอะไรอ๋อเอาไปทอดลูกชิ้นครับผม โอ้ยจังหวะนี้เต็มโอ้โห เต็มฮะ มีแต่ลูกเต็มทั้งนั้นนะอืมถ้าไม่เต็มเดี๋ยวไม่น็อก ฟับปั๊บ ฟับปั๊บ ฟับปั๊บโอ้โหฟับปั๊บ ฟับปั๊บฟับปั๊บเอ้ย เอส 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 โอ้โหลูกนี้ตบหัวไปเลยฮะ ตบหัว ตบอืมตบกระบาล ตบกระบาล มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้อยากเจ้าโอ้โหลูกตะกี้กระเด็นกระดอนเลยฮะ นี่มาแล้วฟาดฟาดแล้วเตะเตะเตะ เตะ เตะแล้ว ปัก ต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อย เรียบร้อยลงไปแล้ว นี่ไงโดนโดนโดนมาแล้วเหรอรอแล้วถีบไปนี่ไง นี่ไง นี่ไงแล้ว โอ้ล่วงแล้วจังหวะนี้อ๋ออ๋อ อ๋อไว้เหยียบเหรอเหยียบเหรอ เหยียบเหรอเหยียบเหรอฮะ โฆษณาอีกแล้ว ครับผมใครที่อยากดูฟีฟ่าหรือ เอฟ ซี Mobile นะครับผมจะได้ดูในเร็วๆนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับ บ๊ายบายสุดครับ